ป้า เบิ่งเพิ่น คนสวยเพิ่นแต่งหน้า ป้าแต่งเองเหรอนี่อ๋อ เจ้าแต่งเองคู่มื้อเลย
แต่งเองเหรอ
อ๋อ คือดีแท้
กันสิวนำ
หือ
ทากันแดดนำ
ทากันแดดนำ อันนี้ทาแต่ก่อนนี่ฮะ
ทากันแดด
ทากันแดดล่ะ อันเลือกกันแดด
เดี๋ยว
ตัวไหนซองกันแดด หือ อันเลือกซองกันแดด
ทาอีก
อ๋อ ป้า แม่นเพิ่นซื้อให้นี่
อีแม่
อีแม่
มันที่เข้ากันหน้ามันสีดำ
หน้ามันสีดำ แม่นเพิ่นบอกว่ามันสีดำ แม่นเพิ่นพาทานี่กันแดด
ทาเองแล้วหน้ามันดำ
อ๋อ
มันก็คือเริ่มขาวขึ้นแล้ว
อ๋อ มันเริ่มขาวขึ้นแล้ว ตั้งแต่ทากันแดดมานี่ฮะ อ๋อ อ๋อ เจ้าสิไปกะเริ่มมื้อนี่
เอ้ย ไปไหนนะ
บ่ได้ไปไส ทากันแดดแล้วก็อยู่เฮือนนี่แหละ
พาอีแม่
พาอีแม่มา
เข้ามาในบ้าน
แล้วก็เข้าไปอยู่ในบ้านไปเฮ็ดเตอร์อยู่ในบ้าน
เออ กินข้าวอิ่มแล้วอีแม่เข้ามาแล้วแม่
อ๋อ ไปกินข้าวอยู่พุ้นอ๋อ กินข้าวเช้าฮะ ป้า กินข้าวเช้าแต่คือ 10 โมงแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเช้าอ่ะนี่อ๋อ
ยัง ตื่นใหม่
ผมตื่นใหม่ ป้า
หนาว
ผู้สาวแต่คือตื่นสายแท้
หนาวอยู่
หนาวเหรอ
มันจะค้านลุก
ค้านลุก ป้า เจ้าบอกให้อ้ายมา อันนั้นเหรอ ว้าย เบิ่งติดกระดุมดีๆ ติดกระดุม
บ่เป็น
โอ้ย ติดกระดุมบ่เป็น เบิ่งแม่ มาติดให้หน่อยแม่ เบิ่งพุ้นน่ะ เพิ่นเลยโชว์เซ็กซี่แล้วเพิ่นติดกระดุมบ่เป็นนี่
โชว์ของเลย
เพิ่นว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว เพิ่นอายุจักปีแล้วเหรอ เพิ่นติดกระดุมบ่เป็นว่าซั่น โอ้ย แม่นเพิ่นติดให้ซะ
แม่
อีแม่เหรอ
แม่
เจ้าติดบ่เป็นอีหลีอ่ะเดี๋ยวนี้อ๋อ โอ้ยเนาะ
ทำอะไรไม่เป็นเลยเหรอลูก ไหน
หัดติดแหละแม่ บ่ได้หัดหรอ ติดหา ฮะ คือบ่หัดซะ
ไม่ทำอะไรเลย
ฮะ คือบ่หัดติดเอา
สิวเว้ย
เจ้าเป็นสิวละ เจ้าเป็นสาวแล้วเด้นี่เนาะ แม่นเตอน่ะ
ครีมกันสิว
อ๋อ ครีมกันสิว ป้า ฮู้จักเบิด แม่นเพิ่นพาไปซื้อ
อันนี้อ่ะ ป้าเล็กซื้อให้
อ๋อ แม่นเพิ่นก็
ป้าเล็ก ตั้ม
อ๋อ เพิ่นซื้อมาให้เลย เจ้าเหรอมาทา ทาแล้วมันเลยกันสิว สมพอน่ะ เจ้าจังบ่มีสิวเนาะ สมพอแล้วเพิ่นจังบ่มีสิว หน้าเพิ่นจังขาวเบิ่นๆ อยู่ บ่แม่นมักผู้บ่าวแล้วเหรอ
มักแล้ว
แม่นเผอ
นั้นอ้ายเจอชัก
อ้ายแต่ก็
ไอพี
ไอพี ไอพีหลานแม่หลามหั่นเหรอ
เออ
ป้า สมพอเพิ่นมักคนหล่อเลยแม่ หัวเพิ่นผาแดงเนาะ ไอพีฮะ เจ้ามักเพิ่นขนาดหรอ
อืม
เจ้าบอกเพิ่นเหรอว่าเจ้ามักเพิ่น
ยัง
หันคือบ่บอกซั่น
ยังไม่บอกกัน
คือบ่บอก เพิ่นมีผู้สาวหลายไอ้พี่ฮะ
อืม
บ่มี
อืม
โอ้บัดนี้ถ้าเจ้าไปบอกเพิ่นก็มักเจ้าเลยแหละเนาะเจ้างามปานนี้ แม่นเหรอ
บอกแม่เพิ่นนั่นแหละ
เจ้าบอกแม่เพิ่นละ
อืม
ป้าเจ้าเข้าทางผู้ใหญ่เนาะเจ้าเนาะ เข้าทางผู้ใหญ่แบบนี้มันก็สิได้แหละ ให้เพิ่นแต่งเขาเหรอ
แต่สี่
ฮะ
แสน
400,000ผู้ ปอด แต่ง400,000ผู้ เอ๊ะจังเลยไอพี่จังสิมีเงินมาแต่งบัดนี้ฮะ400,000พุ่นเหรอ
เออ
เอเตอร์น่ะ
พอเสียงอะไรนะ
ป้าอย่าแม่นครีมเพิ่นหลายพูดอ่ะ ครีมเตอร์มาหลายแท้อันนี้กระเป๋าเจ้าเหรอ
เออ
แม่นสายเตอร์เนี่ยนี่สายซาดเหรอ
บอกแสนไหม
สายไหม เอาไปเถอะ
เอาไปสอนโรงพยาบาล
ไปซ้อมร้องเพลงในบ้านเจ้าร้องเพลงได้พร้อมเหรอ
อืม เออค่ะกับซ้อนเอาโทรศัพท์ไปแล้ว
เฮ้ซ้อมในโทรศัพท์อีก ฮะมันเสียบเตอร์นี่เสียบโทรศัพท์เหรอ
เสีย ตู้
อ๋อเจ้าเสียบเป็นพร้อม อ๋อ
อืมไปหาหน้าเพื่อน
ป้า เบิร์ดล้อนี่เหรอ
ยังมันเหลือเยอะ
อันนี้โฟมล้างหน้าเสียมาเตอร์
ขี่กันแดด
อันนี้ครีมกันแดดเหรอ โอ้ครีมกันแดด โอ้ ใส่ทาอีกเหรอครีมกันแดดเนี่ยเหรอ
เออ
โอ้ยอย่าแม่นเอา มาทาให้มันเบิด จะแม่น หลายแนวทาเพื่อนไม่ยังอ่ะนะ
ตี
ถุงตีนกับกุญแจรถเหรอ
เออ
รถคันเหรออ๋อเจ้ามีรถพร้อมเหรอเจ้า
เออรถไฟฟ้าในบ้านหนูนี่
ในบ้านพู
อืม
เอาจอดไว้พุ้นผัด
เข้า
มา
เข้ามากะ
อ๋อ
ขี่รถเลย
บ่ได้เอากุญแจไว้พุ้นบ่ให้ไผขี่
อ๋อ
มันหยังน่ะครีมเตอร์น่ะ
เสียมหัวเสือ
ฮะ
เสียมหัวเสือ
ครีมหัวเสือ
อืม
เอาไว้เตอร์ครีมหัวเสือ
เอาทาแล้ว
เอาทาเฮ็ดหยังทาเพื่อเตอ
ทาให้มันกันน้ำ
กันน้ำ บ่ให้น้ำเข้าผิว หันน้ำเข้าผิวมันสีชุ่มชื้นได้ล่ะ
เจ็บมือ
ฮะ
เจ็บมือจะมันคืออันนั้นเจ็บ
มันถึงหยัง
มัน แก้กระเทียมทอดไข่มันเจ็บมือมันจิกลง
อ๋อเจ้าทอดไข่กับเป็นเหรอ
เออ
แม่นหยังครีมหยังอันนี้ กันหยังอันนี้ ฮะ
จัก
ห่านบำรุงผิวขาวเขาว่า
มันทาไฟปุ๊บมันขาวปั๊บเลย
บำรุงให้ อ๋อใส่ปุ๊บมันขาวปั๊บโอ้แม่นอีหลีเดี๋ยวมันขาวปุ๊บเลย ดีเนาะ
ตอนอาบน้ำผมได้สิหา
หั่น
อันนี้อยากถ่ายสิ
ยังไม่ได้อาบน้ำเหรอนี่
ฮะ
หั่น
หนาว
หนาว สิเข้าไปอาบน้ำอยู่ในบ้านฮะ
บอบอ
บ่อาบแล้วมื้อนี้เหรอ
อืม
เมื่อคืนนี้อาบอยู่
อาบยุด มันนี่สิอาบจนเที่ยง
อาบตอนเที่ยงพูอาบตอนเที่ยงแล้วก็แล้วเลยแม่นหรอ
เออ
บ่ได้อาบตอนแรงก็ได้
ฮะ
โอ้ยเนาะ <laughs> เอ้า
ตอนแรกอะอาบอีกคืนนึงอยากกินข้าวก็สิไปอาบ
อ๋อกับอาบมื้อละสองเทื่ออาบตอนเที่ยงกับตอนแลง ใช่แหละไอพีจังมากเหมือนนี่ฮะเอาให้ไอบอกไอพีว่าจังเหรอ
ให้มาเล่นนำเนี่ย
ให้มาเล่นนำแน่ให้ไปเล่นอยู่เฉยให้เล่นอยู่เฮือนในบ้านพวก
บ่เฮือนพวก
เฮือนท่งพี่
เออที่บ่มีอันนั้นบ่มียายหยัง
อ๋อ
ยายมันยังกะหาอยู่เลย
อ๋อยายก็หายว่ามีผู้บ่าวหาแต่ว่าถ้ามาเล่นอยู่เฮือนท่งนี่มาเล่นได้เลยแม่นหรอ
อืม เออบอกอีแม่สิไปเข้ามานะ
อีแม่ก็สิบ่ได้มาอยู่พี่
ฮะ ว่าเบี้ยอีแม่
อีแม่หามาเอ็ดเรียกอยู่นี่
แล้ว ว่าอีแม่เบี้ยเบิดแล้ว
อ๋อทาสามชนิดเลยพูดเหรอ พูดนะ โอ้ยมันทาเก่งพูดนะโอ้ สมพอผิวมันจังดี เนาะ
เมื่อวานนี่ก็ไม่ได้ไปซื้อน้ำปั่นเฮือน เอ้ยนั้น
เอ้ยเต๋อ
เอ้ยอย่างหาประจัก
จักแล้ว หลังเหรอ
เฮือนแม่ขัน
เงินแม่ขานผู้เหรอ
อืม
เอ้ยเต้อน่ะ
เมื่อวานนี่เอ้ยอ้อย
อ๋อเจ้าบ่ได้ไปซื้อซ้ำ
ฮะก็ไปจะไม่โกรธคือ
ไปแต่เมื่อก่อนไปแต่คือบ่ไปซื้อซะ
ไปซื้อเยอะมันอยู่บ่เห็นนะอ้อย
อ๋อบ่เห็นเราบ่ได้ซื้อซ้ำ
เออ
มันก็แซ่บเหรอ
เมื่อวานนี่ก็เห็นอยู่
มันก็แซ่บเหรอ
ก็เลยไปซื้อนะเพื่อน
ฮะ
ก็จะเป็นมื้อนี้ละ
มื้อนี้แหละสิไปซื้อหาอ๋อเพิ่นมาแต่ตลาดได้เมื่อกี้นี่
อืม
มันก็แซ่บอย่างของเพิ่นฮะ
แซ่บเลย
อ๋อเจ้ามักเต๋อ
มากจะเป็น ชานม
ชานมเหรอ
เออขนมหอม
ชานมหอม กับหยัง
กับโอริโอ
กับโอริโอฮะเจ้ามักฮะ
อืม
เจ้าสั่งคู่มื้อเหรอ
เออขอยไปคือมื้อ
แก้วเขาเหรอเจ้าสั่ง
แก้วละ10 บาทเอาแก้ว20 บาท
แก้วละ20 บาทพูแม่นพวกเงินให้คือรวยแท้
อืมแม่ให้20 บาท
ให้มื้อละ20 บาทไปซื้ออันนั้นเบิดเลย
เออ
สมพอหุ่นเพิ่นจังดีนะเพิ่นกินน้ำปั่นหลายนี่เอง
แล้วข้อยก็ไปซื้อขนมปังหอมปังปิ้งน้ำ
อ๋อซื้อปังปิ้งพร้อม
เออ
บ่
ก็ไปเห็นเจ้าอยู่
เพื่อเพิ่นสิงามเนาะแต่ละมื้อนี่เพิ่นแต่งตัวเป็นชั่วโมง สมพอเพิ่นจังงาม ผมเพิ่นก็บ่ได้ตัดเลยยาวแท้
นี่เข้ามาตัดแล้วค่อยจงไว้เป็นกลางหลัง
อ๋อจงไว้ฮอดกลางหลังพู
อืม
จงไว้เฮ็ดเต๋อ
จงไว้ไม่แม่ตัด
จงไว้เฮ็ดหยังซะ
อืม
ให้มันงามซื่อๆนี่บัดมันฮอดดากได้ซะ
หัวดากตัดขนมจะนั่งเงินกะพอแล้ว
อ๋อตัดให้มันอยู่ในกลางหลังพี่เนาะ
อืม
ให้แต่อยู่กลางหลังมันจะงามเนาะ
อืม
เจ้าบ่ไปเอ็ดทรงอื่นหรอบ่ไปย้อมผมหรอ
อยากไปย้อมจะเอาขนมสีทอง
ย้อมเป็นสีทองพู
อืม
มันก็งามแล้วถ้าย้อมเป็นสีทองเนาะให้เพิ่นย้อมให้
อีแม่เปาะ
แม่เปาะบ้านเหรอแม่เปาะอ๋อแม่เปาะอยู่ฮะ
เออ
ข้างเฮือนเจ้าฮะ
เออ
แม่นเตออันนี้อีก
เซรั่มมาอันนี้
เซรั่มหมักหยังหมักม่วง
บัวมา
มะเขือเทศ
เออ
<laughs>
ทาอันนำได้แล้วอ่ะทาอันนำ
เออทานี่ก่อนอันนี้กันแดด
เออทานี่ก่อน
อันนี้กันสิว อันนี้บำรุงผิวเหรอเออป่าสมพ้อยเพิ่นจังงาม
เออ เออเออ
พูดอะ เบิ่งวิธีการบีบครีมอุ้ยงามเนาะ
มื้อคืนนี้เด้อให้แม่เบิ่ง
เบิ่งหยัง
เบิ่งจะ มากับมันบงอะไร จะลง
อ๋อแม่เต้าฮะ
อืม
เจ้าก็เบิ่งนำเพิ่นเหรอ
เบิ่งอยู่
เป็นเต๋อ
อยากลองถ่ายเบิ่งก็บ่ได้
อ๋อเจ้าอยากลองถ่ายเบิ่งเจ้าก็อยากดังคือกัน
อืม
เจ้าหลบไปบอกอ้ายมาถ่ายเหรอ
ค่อยบอกแม่อันนี้แหละ
แม่เต๋ออ่ะนะ
แม่ขัน
อ๋อ
ให้บอกเจ้ามาถ่ายรูปให้
อ๋อ เจ้าก็อยากงามคือกันว่าติ
มื้อเขาก็ไปซื้อน้ำปั่นนั่นแหละ
อ๋อ
ก็ไปเห็นเจ้า
โว้ยอ้ายก็บ่ว่างเลยเนาะ
เออเนาะไอ้เจ้าแม่ปัดให้แล้วเนาะมันมาว่างเนาะ
เหงยแม่ปัดจังเลยแม่ขันเนี่ยนะ
มันแม่แต่แม่คุณแม่เราบอกแล้วว่า
แม่ปัน
เออ
แม่เต้นในหูคือเปียกซะนะ
มันเปียกมันถึกน้ำ
อ๋อ เออวันนี้สิให้มาถ่ายแต่ก็สิมาถ่ายร้องเพลงเหรอ
อืม
อ๋อเจ้าร้องเพลงเป็นเหรอ
เป็นกะสิซ้อมลงในโทรศัพท์
อ๋อ หน้าผากกับเซ็ตเลยแม่วันนี้แล้วหรือยังวันนี้แต่งหน้าฮะ
เนี่ยหัวยาเล็บเปียก
ทาลิปอีกเหรอ
อืม
แม่นเพิ่นอันนี้นี่ในมือนี่ให้นี่ทาเล็บนี่ให้
เออเออหมูมี
อ๋องามเนาะ สีเตอร์นี่เล็บนี่
สีแดงแล้วก็ใส่
อ๋อ
เครื่องน้ำ
อะแล้วเล็บจะเอ้ยลิปสติกเจ้าอะเหรอ
ในกระเป๋าถูกไหม
เอ้าคือบอกเอามาเบิดแต่แรกอ๋อกระเป๋านี่เหรอนึกว่าถุงเท้าถือมา
ใส่รองเท้ามัน
อ๋อใส่ถุงเท้าก่อนอ๋อถุงเท้าอะแล้วลิปสติกอยู่พุ่นเหรอเอาไปค้นให้เด้อ
จริง เออ เออ
มันสีเตอก็
เอาสีแดง
เพิ่นใส่ถุงตีนก่อน
เนี่ยนะส่งตีกัน
โอ้ยเพิ่นยังบ่ได้ทารีบซ้ำใส่ถุงเท้าอยู่
อ๋อ
เบิ่งมันใส่ถุงเท้า
เพิ่มหาเพิ่มหาเยอะ
มันกระถือกอยู่นะ
นี่นะคะ
แม่นเปิดซื้อให้นี่ หึ
ฮะ
มันไผซื้อให้อ่ะนี่
แม่
นี่นะตัวนี้
อ๋อ
เอา
ทารีบก่อนไม่ให้เนาะเอามัดมัดเลย
สวยหน้าล่อเดี๋ยวนี้
สวยแล้ว
สวยแล้วจนทาครีมจนแล้วล่ะนะ
โอ้ ย ไป
อันไหนลิป
แม่เก็บเอาของก่อน
ฮะ กระทาแม่ลิปสติก ฮะ
อยากจะน้
เอา
ไปแล้วค่ะเมื่อแล้วดอย คุณได้เกือบเจ้ากันในไอตูมเห็นหรือ
เอา
ข้างเดียววะ
บ่ ว่ะหมาคาบไป
ข้างนึงวะ
ว่าสวน หมาคาบ
อันเลือลิปสติกกับคนเบิ่งละแหม่
ำบ่มี
หัน
ข้างเดียวนี่เหรอ
บ่แม่นลืมเอามาซะเปิดเบิ่งบ่ต้องบีบเบิ่งแบบหันเปิดเบิ่ง
ไม่ตื่นได้เห็นกัน ไม่ได้อยู่ไป
บ่หา
ซะก่อน
บ่ทา
เออบ่ทาละ
โอ้ สิไป
บัดแล้วจากอันนั้นแม่ค่ะเลยมือคัดกอง
ในบ้าน แล้วจังทาให้เบิ่งมือใหม่เด้อ
อืออือ
ไปยาก
อ๋อ
เกือบก็ใส่บ่ถูกทาง
เบิ่งแล้วแม่เฮ้ยโอ้ย
เอ้าเลยเหรอ
<laughs> เบิ่งครีมไว้ก็ได้เอาบ๊ายบายก่อนจ้ะไปก่อนเด้อ
ไป
<laughs> เอ้ยคนสวย